สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องต้องกร07วันนี้เราก็เป็นคนดีมาวันหนึ่งนะฮะ ก็
เราไปช่วย
เขาตามหา อะไรนะของที่เขาทำตกไว้หาบ้านเขาอะไรเงี้ย บ้านอยู่แค่นี้เองซอยยิ่ง
เขาไม่รู้จักหรอก
แต่เขาก็น่ารักมากเลยนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
เดินชมสวนไหม
ไปปะล่ะ
ไป ทางนี้ เดี๋ยวไปเจอกันตรงทางเข้าเลยดีกว่าทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันตรง นี่ไปทางนี้ไหม นี่ไหม อยู่กันตรงไหนพี่ต้อง
หน้าบ้าน ใครไม่รู้อ๋อ ไกลแล้วนี่เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเราไม่มีคู่ลอยกระทงเลยอ่ะ
กระทงหนักหรือไง เพิ่งเห็น นี่ค่ะสวนบ้าน
เฮ้ยได้ช่วยฐานะให้เรานี่หว่าเนี่ย
เดี๋ยวนี่ค่ะสวนบ้านยายเราใช่ไหมพี่ต้องใช่ไหม
เฮ้ยดูดิเจอต่อป่าวะ
นี่ เราจะมาเดี๋ยวเรามารีวิวแบบพืชผักก่อนดีกว่า
เอาให้ดูมันก็แค่สามนาที
นี่นะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะเร็วๆหน่อย นี่ก็จะเป็นเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจอต้นมะม่วงต้นใหญ่เป็นร่มเงานะคะเข้ามา อีกสักนิดนึง แล้วก็จะเจอมะนาว นี่ ลูกแบบ สวยๆเลย เสร็จแล้วนี่ ที่อยากนำเสนอมากันเพิ่งเคยเห็น ต้น มะเขือม่วง เฮ้ย สวยมากเลย
โอ้ย
นี่นะคะก็จะเป็นต้น มะม่วงต้นเล็กแล้วก็ต้นมะนาว พี่ต้องอันนี้ต้นอะไร
ต้นงู
เอาดีๆใช่
แก้วมังกร
เป็นพุ่มๆเลยนะไป
เฮ้ยจะเจอต่อแล้วเนี่ย
ต่อไปยังอ่ะอุ้ยมดเต็มเลยจะไปเดิน
โอ้ไม่กัดนะโอ้ย
นี่คะตรงนี้ก็จะ
เฮ้ยต่อมันไม่ไปกัด
วิ่งผ่านไปเลย
ผ่านได้เหรอ
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
ผ่านได้เหรอ
รัง ต่อ
เราจะไปวาร์ปไปที่บ้านไกลกันเลยนะครับไปดูต้นไม้กันนี่ฮะเราก็อยู่สวนกันแล้วไปเลยดูกัน
ใครจะเข้ามาก็ มาได้นะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะ
<laughs> ก็จะ ถ่ายคลิปเฉยๆตา นี่นะคะก็จะเป็นสวน อะไรพี่ต้อง
ต้นไม้ของพี่
ไม้ด่าง
เอ้ยที่ต้องเรียกอาที่ต้องเรียกอาฟิว
เฮ้ยต้องถ่ายกับรีวิวก็ได้ สวยมากดู
ต้นเป็นแสนแน่นอนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อันนี้ลายสวยมาก นะคะ
ก็นั่นไปเลย แต่เนี้ย แนวเนี้ยพอ ที่รออย่างเงี้ย
เป็น กล้วยด่าง ฟลอริดาด่าง
ดี
ใครอะ เป็นไม้ด่าง ทั้งหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นในบ่อกุ้งนะคะ บอนกระดาษด่าง แล้วก็มีพวกโป๊ยเซียนเฟื่องฟ้าชวนชม แล้วก็นี่แมวนอนอยู่โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูนี้กันข้าม เขาประตูดิเขากระจกได้ยัง ใคร นี่นะคะเพชรเปิดประตูอื่น นี่ค่ะก็จะเป็น ช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะ ไม่คุยด้วยไปแล้ว นั่นแหละทีดีโอเกมเมอร์เปิดกระจกไม่โชว์หน้าหน่อยเหรอ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูตรงกลางตรงนี้เลย ปิ นะคะเราไปกันเถอะ
ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็ไปนะซับ ไป
บาย